ศาลนัดไต่สวนคดีอมตะสยาม 2017 ฟ้องเพจพระดังหมิ่นประมาทพูดพาดพิงเสียหาย ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด นายธนกฤชพรสิริเพชรประธานบริษัทอมตะสยาม 2017 พร้อมนายพิพัฒน์สอนเสนาธรรมรักษ์ทนายความมาตามนัดไต่สวนมูลฟ้องกรณีที่ทางบริษัทอมตะสยาม 2017 ยื่นฟ้องดำเนินคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากับเพจพระดังหลังจากเพจพระดังได้หมิ่นประมาทจนทำให้ตนเองและบริษัทอมตะสยาม 2017 เสียหายเมื่อต้นปี 2566 ที่ผ่านมา โดยนายธนกฤชพรกล่าวว่าเชื่อว่าทนายพยายามที่จะรวบรวมหลักฐานที่เพจพระดังสร้างความเสียหายทนายหาแนวทางในการดำเนินคดีไม่ให้เป็นตัวอย่างกับการกระทำของบุคคลที่ไม่มีข้อมูลและมาพูดพาดพิงจนทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ครับผมวันนี้นะครับเรามาที่ศาลมีนบุรีกันนะครับ เพื่อที่จะมาเบิกความเกี่ยวกับเรื่องราวของคดีที่เราฟ้องเมื่อปลายปีที่แล้ว นะครับปลายปีที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของการนำ ข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เราต้องปกป้องสถาบันของเรานะครับ ในสิ่งที่เราทำมาถูกต้องนะครับ การลงทุนที่เราใช้เม็ดเงินมหาศาลในการที่จะสร้างความเป็นจริงให้เกิดขึ้นในสังคมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขามากล่าวอ้างเราลอยๆ กล่าวอ้างแบบไม่มีเหตุผลเนี่ยนะครับ เราก็ไม่ยอมอยู่แล้ว เราจะเอาให้ถึงที่สุดนะครับ เดี๋ยวศาลนัดอีกทีหนึ่งวันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับ
ศาลนัดฟังคำสั่งนะฮะในวันที่ 21 นะครับ21 สิงหาคม
สิงหานะครับ
เดือนนี้ครับเวลา 9 โมงเช้าเราจะมาฟังคำสั่งว่าศาลจะมีคำสั่งว่ายังไงแต่ยังไงก็ขอฝากไว้นะครับว่าจะคอมเมนต์อะไรจะ
ครับ
โพสต์จะอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องระมัดระวัง เราต้องระมัดระวังนะฮะถ้าไปก่อให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่นองค์กรอื่น ก็อาจจะกลายมาเป็นคดีความ
ไม่คุ้มกันเลยนะ
อย่างคดีนี้ได้ไม่คุ้มครับอาจารย์ไม่คุ้มครับอาจารย์ไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มกันเลยครับ มันค่าเสียเวลาต่างๆนะครับ
ใช่ไม่คุ้มครับไม่คุ้ม
เราเองก็ต้องทำให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับทางพี่ทนายพี่ผมขออนุญาตเรียกพี่สอนกันแล้วกันนะครับ คือทางพี่สอนเราเนี่ยนะครับ ก็มีความ ตั้งใจที่จะทำคดีตรงนี้ให้มันออกมารูปแบบเป็นมาตรฐานใช่ครับ
เป็นมาตรฐานเนาะ มันเป็นมาตรฐาน
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ในสังคมนี้ทุกวันนี้เรื่องพระเครื่องนะครับ หาข้อยุติไม่ได้ เพราะฉะนั้นอมตะสยามเองเนี่ยได้ จัดซื้อเครื่องมือและเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้นะครับ และสิ่งที่เขาพูดกับเราว่าเป็นอย่างโน้นอย่างนี้นะครับเขาไม่รู้เรื่องว่าเราใช้อะไร
ถ้าตัวจำเลยเนี่ยอยากพิสูจน์ตัวเครื่อง
ครับ
อยากพิสูจน์ของความที่มันเป็นของจริงของเครื่อง THL เนี้ยครับผมว่า
OSL
เชิญเลย
TL OSL
เนี่ยเชิญเลยมาที่อมตะสยามแล้วมาคุยกันเลยคือผมว่าเรื่องทางคดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญนะอาจารย์
ใช่ครับ
แต่มันเป็นเรื่องของการพิสูจน์ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ๆว่าไอ้เครื่องตัวเนี้ยมันใช้พิสูจน์ในเรื่องของอายุของวัตถุมงคล ได้จริงๆ
อืม
ผมว่าถ้าเชิญมาทำความเข้าใจมาทำความรู้จักตัวเครื่องผมว่า น่าจะเกิดประโยชน์กับวงการพระเครื่องมากกว่า
มัน ทำให้ไอ้ตัวเขาก็ได้เครดิตตรงนั้นนะครับเราเองเราไม่ได้ตั้งใจจะอะไรกับใครทั้งนั้นแต่ว่าด้วยความที่เราต้องปกป้องสถาบันของเรานะครับเราก็ต้องดำเนินการตามความเป็นที่เราควรจะทำ
ใช่
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด